สาวๆนะคะ มักจะมี คำพูด หลายคนนะคะ มักจะมีคำพูดหนึ่งว่า คือมีผัวแล้วผัวไม่เลี้ยง จะมีมาทำไมนะคะ ถ้าผัวไม่ให้เงินใช้ จะมีผัวไว้ทำไม พาเดิน คือ อันนี้ก็ถูกนะคะ แต่ถ้า ในกรณีที่หลายๆครั้งที่ป้าแก้วเห็นนะคะว่า เวลาเราย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับสามีนะคะ พอเรามีงานทำปุ๊บนะคะ แล้วสามีต้องการให้ แชร์ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในแต่ละบ้านเขาไม่แจกแจงหรอกค่ะ ว่าจะต้องแชร์หารสองหารครึ่งหรืออะไรนะคะ เขาอาจจะแบ่งสัดส่วนว่าเออเธอจ่ายค่าอันนั้น ฉันจ่ายค่าอันนี้ อันนู้นอันนี้นะคะ อย่างที่บ้านเนี่ย เงินป้าแก้วกับเงินสามีคือเราจะใช้ร่วมกันนะคะ เงินแต่แต่จะจะใช้บัญชีใครบัญชีมันนะคะ แต่ว่าเวลาไปใช้จ่ายอะไรสามีก็สามารถใช้บัตรของป้าแก้วได้ป้าแก้วก็สามารถใช้บัตรของสามีได้ นะคะ แล้วก็ที่ป้าแก้วจะ ออกคือ ออกค่า เขาเรียกอะไร Council Tax นะคะ คือภาษีบ้านนะคะ ส่วนสามีก็จ่ายค่านู่นนี่นั่น เวลาเราออกไปทานอะไรด้วยกันบางครั้งก็ใช้บัตรป้าแก้วบางครั้งก็ใช้บัตรสามีนะคะ คือคือเราจะจะเป็นอย่างนี้เรื่อยมา บางบ้านก็จะแยกกันเลยว่าเออเปิดบัญชีธนาคารนะ คือ โอนเงินเข้ามา อ่าสมมุติว่าเราโอนเงินเข้ามาห้าร้อยสามีโอนเข้ามาพันหนึ่งอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ คือสามีต้องออกเยอะกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ บางบ้านนะคะ บางบ้านก็ออกกันคนละครึ่งนะคะ ไม่ไม่ต้องจอย account กันก็ได้ แต่ว่า ก็ แชร์กันคนละครึ่งนะคะ แต่สาวไทยจะรับตรงนี้ไม่ได้ จะบอกเอ้าทำไมต้องใช้คำว่าเออทำไมจะต้องแชร์ด้วย ซึ่งฝรั่งเขาใช้คำว่าแชร์นะคะ แชร์ค่าใช้จ่ายแชร์ค่าอะไร ซึ่งมันเป็นอะไรที่ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าเราทำงานสามีทำงาน เราก็ต้องออกค่าใช้จ่ายร่วมกัน ใช่ไหมคะ คุณออกอันนั้นเมียออกอันนี้ผัวออกอันนั้นเมียออกอันนี้ค่านู่นนี่นั่น จริงไหมคะ คือเมียผ่อนอันนั้นผัวผ่อนอันนี้ ซื้ออันนั้นอันนี้ร่วมกัน แต่คนไทยไม่เรียกว่าแชร์ไงคะนะคะ ก็เลยจะไม่คุ้นกับคำคำนี้ แต่พอมาอยู่กับฝรั่งคือเอ่อมันแยกชัดเจน สาวไทยหลายๆคนก็จะยอมรับไม่ค่อยได้ แต่มันก็คือคือผัวเมียกันอยู่ด้วยกัน มันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ อันนี้ก็นำมาอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับสาวๆหลายคนว่าเฮ้ยทำไมจะต้องแชร์ค่าใช้จ่ายกับฝรั่งด้วยนะคะที่ผัวไทยทำไมฉันไม่เห็นต้องแชร์นู่นนี่นั่น แล้วอีกอย่างหนึ่ง บางคนนะคะ บอกว่าอยู่กับผัวคนไทยเนี่ย คือเงินเดือนออกเขาเอาเงินเงินเดือนทั้งหมดนะคะ ให้เมียหมดเลย แต่ทำไมของฝรั่งเขาไม่ให้นะคะ แบบนี้มันไม่แฟร์ <laughs> คือถ้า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 คิดแบบนี้ว่าไม่แฟร์คุณก็กลับไปอยู่กับผัวเก่าคุณเลยดีกว่า <laughs> นะคะ คือถ้าผัวเก่าดีทำไมทำไมถึงเลิกกันแล้วจะมาเอาผัวฝรั่งล่ะเนาะอันนี้ไม่ดราม่าป้าแก้วนะคะป้าแก้วก็พูดไปตามน้ำเนาะ